สวัสดีครับ ติดฟังรีวิววันนี้พบกับหูฟัง BGVP DX7 รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นหูฟังเอียร์บัดระดับเรือธงที่มาพร้อมนวัตกรรมใหม่และคุณภาพเสียงที่น่าทึ่ง BGVP เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในวงการหูฟังนะครับ เน้นผลิตหูฟังไฮไฟคุณภาพสูง โดยเฉพาะหูฟังแบบเอียร์บัดแล้วก็ in-ear ทั้งแบบ custom และ Universal มีการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีหลักด้วยตนเอง ล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ได้เปิดตัว DX7 ซึ่งเป็นหูฟังเรือธงรุ่นใหม่ที่มาแทนที่รุ่น DX6 ก่อนหน้านี้นะครับ จุดเด่นแรกของ DX7 คือ driver ขนาดใหญ่ถึง 14.2 มิลลิเมตร ซึ่งใช้แผ่นไดอะแฟรมคอมโพสิตคาร์บอนแบบ 3 ชั้น ชั้นแรกทำจาก PET ชั้นที่ 2 ใช้วัสดุนาโนคาร์บอน ชั้นที่ 3 ทำจาก PU โครงสร้างนี้เนี่ยทำให้ไดอะแฟรมมีน้ำหนักเบา แต่แข็งแรง ส่งผลให้ได้เสียงที่มีคุณภาพสูงและมีความผิดเพี้ยนต่ำมากๆ ด้วย driver ขนาดใหญ่นี้ DX7 ให้เสียงที่มีความชัดเจนสูง โทนเสียงเป็นธรรมชาติ และรายละเอียดที่ครบถ้วนตลอดย่านความถี่ เมื่อเทียบกับรุ่น DX6 แล้ว DX7 ให้ความชัดเจนที่ดีกว่า และมีพลังเสียงทุ้มที่มากขึ้น จุดเด่นที่สำคัญของ DX7 คือระบบจัดการการไหลของอากาศที่สามารถปรับแต่งได้ ซึ่งนับเป็นครั้งแรกในวงการของหูฟังประเภทนี้ BGVP ได้ออกแบบให้มีฟิลเตอร์ที่สามารถเปลี่ยนได้บนด้านส่วนบนของตัวเรือน โดยมีฟิลเตอร์ให้เลือก 2 แบบ 1. ฟิลเตอร์สีเงิน ให้โปรไฟล์เสียงที่นุ่มนวล เหมาะสำหรับเพลงป๊อป เพลงแสดงสด และเพลงอะคูสติก 2. ฟิลเตอร์สีน้ำเงิน ให้เสียงที่มีพลังและกระชับ เหมาะสำหรับเพลงแนว EDM ฮิปฮอป และร็อก ผู้ใช้สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์เพื่อปรับแต่งเสียงให้เหมาะสมกับแนวเพลงที่ชอบได้ตามต้องการ DX7 มีดีไซน์ที่สวยงามด้วยการเคลือบผิวแบบกระจกเงา ตัวเรือนผลิตด้วยกระบวนการ CNC 5 แกนที่มีความแม่นยำสูง ผ่านการขัดและขัดเงาอย่างพิถีพิถัน นอกจากนี้ BGVP ยังออกแบบรูปทรงตามหลักสรีรศาสตร์ ทำให้สวมใส่ได้อย่างสบายแม้ใช้งานเป็นเวลานาน DX7 มาพร้อมกับสายคุณภาพสูง ที่มีแกนถึง 1,380 เส้น ทำจากทองแดงผสมเงินคุณภาพดี ใช้ขั้วต่อแบบ MMCX ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่าย จุดเด่นอีกอย่างคือระบบปลั๊กที่สามารถสลับได้ โดยในกล่องจะมีปลั๊กให้ทั้งแบบ 3.5 มิลลิเมตรและ 4.4 มิลลิเมตร ทำให้ใช้งานได้หลากหลายกับอุปกรณ์ต่างๆ สิ่งที่น่าประทับใจมากคือ BGVP DX7 มีราคาเพียง 3,990 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับหูฟังระดับเรือธงที่มีคุณภาพเสียงดีเยี่ยม และมีนวัตกรรมการปรับแต่งเสียงได้ โดยสรุปแล้ว BGVP DX7 เป็นหูฟังที่น่าสนใจมากสำหรับคนรักเสียงเพลงคุณภาพสูง ด้วยจุดเด่นด้านคุณภาพเสียง การปรับแต่งได้ และการออกแบบที่สวยงาม ในราคาที่เข้าถึงได้ หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ